สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มากิน ข้าวปุ้น อีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็มากินแบบ เดิกๆจักหน่อยเด้อจ้ะ ก้อยแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า กินอีหยังที่มันแบบซ้ำๆเนาะอืม กะ มื้อนี้ ปากกะบ่แดง <laughs> ปากบ่แดงเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อืมกะ มื้อนี้กะมีผักกับ กะมีมะระ บักแตง บักแตงแบบหั่นแล้วจ้ะ อืม ผักอีตู่ อืม กะหล่ำ หั่นซอยจ้ะ อันนี้กะ ซื้อมาจ้ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเองจ้ะ แต่ว่าเจ้าเนี่ยไว้ใจได้เนาะ ว่าแซ่บคุณภาพนี่แซ่บแน่นอนจ้ะ เพีย กินบ่ กินลูกชิ้นก่อนเลย อืม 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 เนาะ คนให้มันเข้าๆกันกัน อัน เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกดูดูเนาะตกดูหยังกะดอกกะเดี้ยยามใดมันสิหมดเนาะอันหน้าฝนนี่แหม มื้อนั้น ก้อยก็ตากผ้าไว้ ตากผ้าไว้ไปเฮ็ดงานกลับมาเสื้อผ้าเปียกหมด ฟูกอะ ฟูก็อยู่บ้านซื่อบ่เก็บเสื้อผ้าให้แม่เด้อ <laughs> อืม อัน มะระนี่เนาะ ก้อยมักกินนะ อืม หน้าซีดบ่ มาแบบว่า หน้าซีดๆเนาะมื้อนี้ แบบว่า เวอร์ชันหน้าสด <laughs> ข้าวปุ้นนี่มักแฮง กิน แบบว่ากินทุกมื้อก็กินได้ไหม อืม เอาสิโดดหนีไหม ตายแล้วก็ได้ผักผักมีชีวิตผักแบบหลุดมือ
ซีมอนเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเขาฆาตกรรมแบบโหดร้ายตามที่ตำรวจจับกุมมา ปรากฏย้อนคดีความเนี่ยตอนที่ซีมอนลงมือฆ่าเอริยากูเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาสงสัยว่าเอริยากูไปสนิทกับเมียเขาก็คือนันทิยา งงนะฮะแล้วก็เลยนัดเนี่ยนะฮะ เอริยากูเนี่ยให้มาเจอ หลังจากนั้นซีมอนคุณผู้ชมฮะ มีการ
อัน
แนะให้เอริยากู
ฝนก็ตกดูดูดีนะ มันบ่ตกเวลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ถ้าแบบว่าตกเวลาไปเฮ็ดออกไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้านั่งรถไปจั่งซี้น่ะโอ้ยาก
ซีมอนที่บ้าน หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันซีมอนยังคิดว่าน้องนันทิยาเนี่ยลูกของคุณลุง
รถก็ติดติดซะแล้วแถวลาดพร้าวนี่เนาะ
แล้วทาง
ลาดพร้าวออกไปหาอั่น
ไม่เกี่ยวเขาไม่เคยยุ่ง
ลาดพร้าวแล้วกันไปทางลำสาลีไปอิหยังซี้แหมติดขนาดเดะ
ซีมอนลงมือทำร้ายเอริยากูโดยการทรมานนะ และที่มันโหดร้ายด้วยนะฮะทำไมรู้ไหมฮะมีการจับแยกศพใส่ถุงสามถุง
อืม
โดยเบื้องต้นลูก
ก็หวังว่า
ยาเนี่ยยังกลายเป็นผู้ต้องหา
ถ้ารถไฟฟ้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็สิบ่ติด คือเก่าดอกเนาะ
สามถุง พอมาถึงวันนี้สลับกับไปฆ่าบ้านของคุณตาอนันต์ที่ไฟไหม้ แล้วมันก็มาจากเรื่องฆาตกรรมอีกนะฮะมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยอดมองไม่ได้หรือคิดว่าเฮ้ยหรือซีมอน
อืม
เขาจะให้ใครมาทำร้ายคุณตาอนันต์หรือเปล่านะเพราะคุณตาอนันต์แกเคยออกสื่อแล้วคือล้อเลียนซีมอนมาโดยตลอด
อืม
ล่าสุดวันนี้ครับถามว่ามันจะเกี่ยวกับซีมอนไหมกับเรื่องที่คุณตาตายแล้ววันนี้ ประเด็นคือวันนี้
หลายคนก็สิถามว่าเอ้าเป็นหยังคือกินแต่แนวเก่าเก่า
ส่วนลูกชายซีมอนตอนนี้อยู่ไหน
ข้อยก็มักกินแต่แนวเก่าเก่าล่ะกินหยังข้อยก็สิมักกินซ้ำซ้ำอะ
ลูกชายอยู่ที่ควบคุม ถามว่าแล้วตำรวจจะมาทำร้ายคุณตาได้ไหมวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับสุดท้ายได้มีโอกาสไปพูดคุยเนี่ยนะกับทางด้านคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลเป็นน้องเมียคุณตาอนันต์คุณเปิ้ลบอกกับเราเลยนะครับว่าว่าซีมอนมีคนที่ส่งไป
มะระอะ มักแรง อืม อัน แมวเฮียนใดมักกินนั่นบักอื้อหนึ่งฟักทองหนึ่งนะจ๊ะ ฟูกินฟักทองหนึ่งไหม แบบว่า กังฟูชอบกินฟักทองนึ่งอ่ะ
ไม่เกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เกี่ยว ถือว่าทรัพย์สินนะ ไม่รู้อ่ะ
แมวบ้านไหนชอบกินบ้าง <laughs> มันแปลกหรือเปล่า
มีสร้อยคอ ก็มีพระจำนวนพระก็ไม่รู้ แต่เขาน้ำใจเขาดีนะ บ้านไม่มีบ้านเองเขายังให้เลยนะ เออ ใช่
อืม พูดถึงสมัยเป็นผู้สาว สิบเจ็ดสิบแปดเนาะ ไปกินข้าวปุ้นบ่กินผักแหม เพราะว่าหยังอายค่าตาอาย กินไม่ได้เดี๋ยวนี้เนี่ย บ่อายหรอก กินถึงไหนถึงกันโลด บ่เข้าใจเจ้าของ แค่สิอายเฮ็ดหยัง กินแต่ เส้นซื่อๆ
ปัจจุบันก็ไม่ได้โยงกับเรื่องคดีซีมอนส่วนซีมอนก็ยังคงติดคุกอยู่เนี่ยนะในชั้นฎีกาเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ฮะ มาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่เราตามกันต่อเนี่ยนะฮะกรณียิงสามคน ตายหนึ่งแล้วทางฝั่งของมือปืนเนี่ยนะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็คือสพเชียงยืน คุณผู้ชมคงจำได้นะเพราะมันมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับตัวแรกๆเลยนะฮะที่มันมีภาพหลุดออกมาเนี่ยก็คือตอนที่เขาลงมือก่อเหตุอย่างที่บอกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นยิงชาวบ้านไม่ใช่เป็นยิงทางด้านของภรรยาเขาแล้วก็เป็นญาติญาติของภรรยาเขาเนี่ยนะ
อืม
ที่เปิดคดีนี้เราตามกันมาล่าสุด
อืม มะระดิบนี่ก็กินอยู่แต่ว่า
สามคนเนี่ยที่ถูก
มะระสุกก็ บ่ค่อยมักกินปานใดมันมันขมนะ
กรณีผัวหึงโหดยิงเมียกลางตลาด
บ่มักเลย
และเดี๋ยวจะออกห้องที่ทำแผนละ
ก้อยว่าก้อยกินบ่ได้
จะได้เข้าใจตรงกันอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็คือจั่งอั่น ผักกะเดานั่นล่ะ กินบ่ได้เลย ลองกินตั้งหลายเที่ยแล้วแหมก็กินบ่ได้จักเทื่อ แต่ว่ามะระนี่โหกินได้เด้อ แซ่บ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บกันคนละหนึ่งศพล่าสุดวันนี้ครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีกล้องวงจรปิดตัวมาอีกมุมหนึ่งนะฮะป้ายเป็นไงกล้องวงจรปิดตัวใหม่
กล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ ศักดาเนี่ยวันที่ก่อเรื่องเนี่ยเอารถคันหนึ่งเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านญาติแล้วก็กลับมาที่หน้าร้านหมาล่าตรงนี้เสื้อสี
แซ่บแล้วจ้ะ
ที่เห็นเนี่ยค่ะ
อัน
คือกำลังยืนรอแสงจันทร์อยู่
ข้าวปุ้นเจ้านี่แหม
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าลงจากรถอากาศแล้วญาติญาติเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นในมือที่ลงไว้เข้าใจว่าปืนแบบนี้แหละแล้วยิงเลย และจังหวะนั้นเนี่ยญาติก็พยายามวิ่งหนีไอ้เจ้าศักดาก็คือยิง สามนัดที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
นี่คือภาพที่ตำรวจ ได้มาใหม่นะฮะ ที่เขาบอกว่า ที่ของเขาหนีนี่นะฮะศักดาที่เขาโดนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะเขามาตามหาเมียเขาก็คือแสงจันทร์ซึ่งน้องแสงจันทร์เนี่ยสาหัสแต่น้องแสงเดือนเนี่ยนะฮะยกสามนัด นี่คือภาพหนึ่งนะฮะ จากนั้น แล้วเขาอยู่ตรงนั้นเองไม่บ้าง ก็พยายามจะวิ่งหนีนะตั้งแต่เกิดเหตุแรก
อืม
คือเมื่อวาน
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นมือมันสะบัดเนี่ยนะฮะเหมือนกับมันก็ยิงไม่เป็นที่เขาหนีไม่ได้เพราะมันอยู่ใกล้
ก่อนหน้านี้เราคิดว่าแสงเดือนคนนี้ถูกลูกหลงจนกระทั่งเสียชีวิตโดยเฉพาะแทนแสงจันทร์พี่สาวปรากฏวันนี้เราได้ข้อมูลอย่างหนึ่งมาทำให้สงสัยว่าจริงๆแล้วศักดาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้พลาดยิงแสงเดือน
อืม
ใช่ไหมคะการยิงสามนัดที่แสงเดือนเนี่ยมันไม่ใช่การกราดยิงแล้วกระสุนมันไปถูกแต่ศักดาเนี่ยมัน
มื้อนี้กินหมด ปกติกินอิหยังบ่ค่อยหมด
เดือนสามนัดเพราะว่าแสงเดือนก็คือคือนัดแรกก็ล้มลงกับพื้นแล้วแล้วแสงเดือนก็โดนยิงอีกสองนัดซ้ำๆก่อนที่เขาจะไล่ยิงคนที่วิ่งหนีไป
หิวข้าว
แสงเดือน
ใช่ค่ะ
กลับมาตรงนี้ฮะนี่คือภาพที่วันนี้เปิดเผยขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะแล้วมันมีภาพมุมที่เขาหนีด้วยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างวันนี้เองเนี่ยนะ
อืม
ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยก็มีการติดตามคดีนี้ทางฝั่งของคุณพ่อของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะครับก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันเนี่ยนะฮะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยสภ.เขาสมิงเรียกคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะฮะ
อืม
มาสอบปากคำเนี่ยนะครับโดยเบื้องต้นเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีของงานศพของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ไปพิสูจน์ ไปใช่ไหม
สดน้ำ
เพื่อพิสูจน์วิถีกระสุนนะคะเพราะว่าตอนนี้คดีมันเป็นคดีสำคัญคดีรุนแรงกำหนดการฌาปนกิจที่ที่ตั้งเอาไว้ก็คือวันเสาร์ที่
อืม แซ่บ
ยี่สิบห้า แต่เดี๋ยวจะผ่าให้เสร็จสรรพเรียบร้อยล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอรถที่ศักดาใช้เป็นพาหนะเอาไปจอดเอาไว้ที่บ้านญาติค่ะเป็นกระบะโตโยต้าสีบรอนซ์ทองทะเบียน
อืม
นะคะยึดได้จากบ้านญาติที่อำเภอเขาสมิงญาติบอกว่าศักดาเอารถมาจอดแล้วก็หนีไปแล้วตำรวจกำลัง ตามตัวอยู่ตอนนี้เจอแค่ร่องรอยที่ทิ้งไว้ตัวเนี่ยยังไม่เจอออกหมายจับแล้ว
จ้ะ มื้อนี้กะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
เว้ากันพอหำหอมปากเอ้ย พอหอมปากหอมคอแค่นี้เด้อจ้ะ กะ ก้อยกะ ฝากอันพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าถ้าเบิ่งคลิปก้อยกะฝากกดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า กะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเด้อจ้าก็สั่นมื้อนี้เฮากะ ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย